สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กระผมนะฮะบุญธงแก้วรำได้มาดูหน้างานที่ปิ่นเกล้าเพราะว่าเราพร้อมที่จะเก็บงานเพื่อส่งงานแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำหรืออยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกหรือไม่ก็เพื่อนร่วมอาชีพ หรือลูกค้าทั่วไปมาดูผลงานการสร้างหรือการผลิตจากทีมงานปริญญาช่างพัทยา หรือทีมงานของช่างธงเองนะครับ ซึ่งงานชิ้นนี้เป็นงานที่นักออกแบบ ซึ่งเป็นเจ้าของตรงนี้ได้ออกแบบไว้ ผมมีส่วนแค่ผู้รับเหมาและก็ผลิตแค่นั้นเองฮะเรามาดูครับ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นผลงานการออกแบบของเจ้าของบ้านนะฮะเจ้าของตึกนะครับ แล้วก็ผมก็ได้พาทีมงานมาผลิตนะฮะ สิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนสมาชิก อยากจะแนะนำท่านผู้ชม และก็อยากจะแนะนำบุคคลที่สนใจวันนี้นะฮะเรื่องของบานประตูสามบานอย่างนี้เป็นบานจูงนะครับ หรือเป็นบานที่เกี่ยวกันไป เป็นการดึงกันไป เป็นของไทยทำไทยผลิต หรือเป็นของช่างคิดเองนะฮะถ้าเกิดท่านไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการจูงกันเนี่ยมันหลายหมื่นนะครึ่งแสนเลยนะครับ อุปกรณ์แต่อันนี้ลูกน้องผมนะเป็นผู้คิดแล้วก็เป็นผู้ทำนะจากประสบการณ์การทำงานบานจูงขึ้นมาลองมาดูครับว่าจูงยังไง อันนี้นะครับผมจะเริ่มเปิดบาน ตกใจนะฮะผมจะเริ่มเปิดบานนี้เข้าไปนะบานที่หนึ่งนะครับ บานที่หนึ่งเปิดเข้าไปนะฮะ เปิดบานที่หนึ่งไปแล้วนะตอนนี้ กำลังจูงบานที่สองไปด้วยแล้วนะครับ จูงบานที่สองไปด้วยนะครับ นี่นะฮะตอนนี้เป็นภายในของตู้เสื้อผ้านะครับนี่ตอนนี้ก็เก็บสีราวแขวนนะต่างๆนะฮะแล้วผมก็จะดึงบานออกมานะครับ ผมจะดึงบานนี้ออกมานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะสมมติผมดึงบานนี้ออกมาจูงมาแล้วฮะเห็นไหมครับ จูงมาแล้วครับ จูงมาแล้วนะครับ นี่ฮะบานจูงนะฮะเป็นการสร้างของช่างผมเองนะฮะแล้วก็อันนี้ผมจะดึงบานกระจกนี้ออกมานะฮะ ดึงบานนี้ออกมานะฮะ ดึงบานจูงแล้วครับ จูงแล้วครับ จูงแล้วครับนี่ฮะจูงแล้วครับ เก็บแล้วนะฮะอันนี้เราก็ใช้งานช่องนี้ได้นะครับ และเราก็ดึงบานนี้มาอีกทีนะฮะ จูงมาแล้วนะครับ จูงมาแล้วนะฮะเรียบร้อยนะฮะมาดูอุปกรณ์กันฮะว่ามีอะไรบ้างครับดูครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำบานจูงฮะมีตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะตรงนั้นเป็นเหล็กนะฮะนั่นเป็นเหล็กเกลียวเหล็กตรงนั้นนะครับ มองเห็นไหมแล้วก็มีใส่ปุ่มนะตรงนั้นใส่ปุ่มช่วยในการที่จะ ให้มันชนกระแทกเข้าไปเพื่อดันบานเข้าไปนะฮะแล้วก็ฝั่งโน้นนะฮะฝั่งนี้ก็ใส่เหมือนกันนะใส่เหมือนกันแล้วเวลานั้นก็จะดึงกันไปนะฮะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับบุคคลที่สนใจ หรือบุคคลที่กำลังมองหาอุปกรณ์ในการจูงบานลักษณะบานเลื่อนสามบานอย่างนี้นะฮะหวังว่าเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ขอบคุณนะครับจากช่างธงปริญญาช่างพัทยา สวัสดีครับผมครับ